ถ้ามันได้ของผมไปหมดนี่คุ้มไหม ระวังไอ้บ้องด้วยนะมันจะร่วมกับไม่ไม่รู้แล้ว คนดูว่ามันได้ของผมไปมันคุ้มไหม ตอบผมทีดิ ไม่มันได้ไปมันก็ไปขายคนอื่นไงคนดูขายเก้าพันอย่างเงี้ยขายยามหน้า เฮ้ย ไอ้ที่นี่แม่งล้อหลอก ยางแตกหนึ่งแล้วไม่รอดแน่ เดี๋ยวกูยิง อะไรครับ มานี่ดิ นี่ไงเฮียมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
ฮัลโหลครับพี่อยู่ไหน
พี่ทำธุระอยู่น้องไปเจอกันแลนไปเจอกันแลน
ครับโอเคครับ
มึงซ่ามากใช่ไหม ฮะ กูถามว่ามึงซ่ามากใช่ไหม กูถาม ฮะ <laughs> กูถามกูจะให้โอกาสมึงก่อนมึงจะหมดตัว เงินล้านหนึ่งมึงอยากเอาไหม พวกกูจะไม่กับมึงนะแต่มึงแหลมมึงจะมาแทงกูใช่ไหมวันนั้นอะ มาด่วนมาเจอแลนเมื่อกี้มันมาชนพี่พี่เคลียร์ไปแล้วหนึ่งศพ
ตายแล้วเหรอ
ใช่ใช่มันไม่ยอมปั๊มยาเว้ยมันมีมันมีบัตรมันมียามันไม่ยอมปั๊ม
ดักหลุมไหมจะดักหลุมไหมจะได้ไป
เนี่ย พี่พี่เจอมันอยู่อยู่แลนอยู่แลนมามาแลนก่อนเดี๋ยวให้หมอมารับมันที่แลน
อะไรใช่ไหมผมผมมาดูกระท่อมดิ
สายฟ้ามาสอนเชิงไหมเองดิ แลน
ไปเองแค่นั้นแหละ เดี๋ยวพี่
มึงรู้ใจสายฟ้าน้องกูเปล่า ถามอะ ฮะ ฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ไม่มีปืนมีค้อนไงมันมีขวานนะเหมือนค้อนอะขวานสามอะ พอๆกับเอ็มไนอะ แต่ยังว่า ฝีมือเองก็อย่างนั้นนะแจ็คเอ้ย เอ้ยมึงดูดีกว่าเอาใครมา
อ๋อเดลิฟี่ เดลิฟี่
มึงดูดีกว่าใครมา
เอายายัดมันได้ป่ะพี่
นี่ดินี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อนกูจะ เฮ้ยมันเอาอาวุธเก็บอ่ะมันเอาอาวุธเก็บเอ้ยมึงขนาดนี้มึงกลัวจนอาวุธหายเลยเหรอฮะแจ็ค เงินพันหนึ่งอ่ะมึงกลัวมึงจนมึงกลัวกูจนอาวุธมึงเอาไปเก็บเลยเหรอวะฮะ เดี๋ยวเปอร์ ฮะมึงกลัวกูจนเรามึง
ได้แล้วเหรอครับ
เออพี่แลนกลางพี่ตรงพี่
อ๋อไหมอะพี่
ห่อป่ะพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่อไปก็ไม่ได้อะไรเว้ยไอ้เหี้ยไม่ถึงมันมันถึงเราห่อมันอะ
พูดไม่มีอ่ะแล้ว
เราก็ไม่ได้อะไรถึงบูมมันหายอะแต่เราโดนตำรวจโดนทีเท่าไหร่อะ ถูกปะสามหมื่นคุ้มไหมล่ะ มันต้องแบบให้เขาคนแก๊งใหญ่ๆเขามี story กันเราค่อยลาก ถ้าลากอย่างเงี้ยยังไงก็เออเสียของเราด้วย
เนี่ยถ้าไม่แล้วพี่จะพาไปไหนครับพาไปขับรถเล่นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันใส่มัน มันมันใส่รองเท้าอะไรนะมันใส่รองเท้าบูท
<laughs> มันเอาไว้วิ่งเล่นเนี่ย
<laughs> สเก็ตเหรอ
อ๋อสลี
เดี๋ยวหมอมาแป๊บนึง
ทำอะไรนี่
ขับมันอ้อมก่อน
หาเงินแดง
รอบนึงนี่
พี่มีมีถุงกับเชือกอยู่
อ๋อ
พี่ตอด
นะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มียาสลบไหม
โทรหาไม่รับไง
อยู่อยู่จุดกระท่อมพี่อยู่จุดกระท่อม
ทำอะไรอ่ะ
ดูไงมาเอาฟิลพี่มาเอาฟิลฟาร์มหน่อย
มาหาพี่ที่แลนด์เนี่ยอยู่กับแจ็คเดลิปปี้เนี่ย
ไอพี่ขอไม่เกินห้าทีพี่ขอขอมาดูหน่อย
ได้ได้ได้
โอเคครับพี่
ไอ้แจ็ค มึงซ่ามากใช่ไหมกูถาม ว่ากูจำไม่เลยนะมึงบินมาหากูที่นี่เลย เหมือนมันหยามกันอะนะ ถาม มันหยามกันขนาดนี้เลยเหรอ กลัวจนเอาอาวุธหายเลยเหรอฮะเก็บอาวุธทำไม ถาม เป็นนักฆ่าเลยนักฆ่าไร้ไร้ไร้มีดเหรอ ถามเป็นนักฆ่าไร้มีดเหรอแจ็คไม่พูดอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรควะ
เฮ้ย กูให้โอกาสมึงนะมึงจะยอมแพ้พวกกูไหม มึงพูด
แพ้เหี้ยอะไรเนี่ยแค่เพิ่งเริ่มไอ้โง่
ได้ฉันบอกเพิ่งเริ่ม
กูมาสะสมความแค้นเพื่อจะเอาเก็บคลิปบัญชีพวกมึงทีเดียวเข้าใจปะ
หรอสภาพมึงยังมีแค่หมัดอยู่เลย
หมัดเหี้ยอะไรสัตว์อาวุธกูบักไอ้โง่
ได้มึงบาหลกพาไปหาทำการแอดมินเลยกูต่อให้มึงด้วย มึงไปบอกรีบขี่ม้าสามศอกไปบอกเลยนะ กูเลยเห็นมึงแล้วกูแบบ โอ้ย ปืนมึงก็ไม่มีมีดมึงก็ไม่มีเอาหมัดมาทำกูอย่างเงี้ย โอ้ยเจ็บ
มึงเอามาสองหมื่นลูกเนี่ยเดี๋ยวกูยิงพวกมึงให้
แล้วทำไมต้องให้อ่ะเหมือนยิบดาบให้ศัตรูอ่ะ
มึงคลุมหัวโปะยาสลบมัดเชือกเลยต๊ะ
แล้วทำไมอ่ะมึงพวกมึงเก่งไม่ใช่เหรอไอ้โง่
ก็ไม่เก่งหรอกได้มาล้านสอง บวกอีกหนึ่งชีวิต
ขอโทษทีนะเศษตังค์
โอ้โห
อันนั้นนับว่าเป็นเงินเหรอ
โอ้โห
อ๋อนึกว่าแบบอันเนี้ยแบบกระดงกระดาษอะไรอย่างเงี้ยโทษที
เย็ดบอกกระดาษ ไม่เป็นไรกูได้เงินมาแล้วล้านสอง
ไรภูมิใจนะไอ้โง่
ฮัลโหลครับนายกมาอยู่ไหมครับนายกอยู่ปะ
ไม่อยู่เลยตอน
เรียกให้หน่อยได้ไหมครับ
ตอนอยู่เนี่ย
ผมโพสต์เรียกอะไรไม่มีใครตอบ
อาวุธหายเหรอ
ใครเนี่ยริปเปอร์เนี่ย
ไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์ครับ
เอามาส่งแอดมินทำไมอ่ะ
อาวุธมันหายมันเจอผมซ้อมดิมันเอาหมัดมาต่อยผมอะเจอผมแทงไปอะได้มาล้านสองอะ
เออล้านสองเลยอ่ะพกเงินได้จัด
มันไม่ยอมเก็บไง ผมบอกแล้วมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
อาวุธหายเลยเหรอ ตอดอุ้มเหรอครับ
ใช่ครับอาวุธหายไปแล้วชิ้นหนึ่งมันจะย้ำใหม่ด้วย โม้ให้
งอมเลยดิ
กูขออนุญาตโม้ให้เขาฟังนะ ผมเอาอาวุธมันหายไปแล้วรอบ
ตอสลอง
พี่
หนึ่ง
โพสต์ดูดิ
มาลีครับบอกฝันดี
ตอส
ครับ
นฤเทพหน่อยครับพรุ่งนี้ผม
ลองลองโพสต์เรียกดูครับ
โพสไปแล้วครับ
มีเรียนไปแล้วนะครับ
อ๋อผมโพสไปแล้วไม่ใช่หรอนี่มารีครับบอกฝันดีเทพหน่อยครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝันดีนะครับนฤเทพ นายกไปไหนวะเป็นแปลก แจ็คเดอะริปเปอร์มันต้องเจอคนอย่างผมผมบอกแล้ว
เชิงมีดหนาเปล่าแจ็คริปเปอร์เนี่ย
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลครับ
ว่า
พี่มาที่ทำการนายกหน่อยได้ไหมครับพี่
วัดได้ เหรอครับ
ว่า
มาแล้วนายกมาแล้ว
หนาไม่หนาวัดได้นะครับตอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายกมาเฮ้ย พูดไม่ได้นะตอนตายมึงโดนปั้มนะกูบอกก่อนนะไอ้เดลิเปอร์
อ้าวมึงให้กูพูด
ก็กูให้แต่คนอื่นไม่รู้ให้หรือเปล่า
ว่า
พี่ไอไอตัวนี้ไอตัวนี้มีดมันหายมันบั๊กอะ มันบั๊กตายแล้วมีดมันหายอะ
แจ้งในห้องอ่ะ
คุณสวิตตี้ผมมา เอาเรื่องรถห้าร้อยโลครับที่โดนบิดไปอะ
แจ้งแล้วนะ
นะ ห้าร้อยโลที่โดนบิดรอผมเพิ่งส่งเรื่องให้เดฟไป
ใช่
มันต้องตามก่อนเดี๋ยวมันโอนเข้าส่วนตัว ถ้าโดนบิดอ่ะ
พี่ชายรู้จักไอคน
พี่แจ้งตำรวจไปถูกไหม
ใช่ครับหลายวันแล้วครับเขาบอกให้
อ่าอ่าเดี๋ยวถ้ามันโอนเดี๋ยวมันโอนเข้าส่วนตัวเดี๋ยวผมแจ้งอีกที
พี่ชาย
ครับ
มันโอนรอให้เลยไง
พี่ชายรู้จักไอคนที่ชื่อแจ็คเดอะเดอะลิปปี้ไหม มันโดนผมเนี่ยพี่
เดี๋ยวไม่นึงถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปนึงถอยก่อนตอนไหน
ฉีเก๊กต้องโดนอย่างนี้แหละ
ชื่อ Steam ก็ไม่เปลี่ยน
จะย้ำต่อปะ นะอาวุธมาย้ำต่อปะ
เอาย้ำดิ
ล่าแก๊งเลยเหรอ
โอเคจังเนี่ย
ยังไม่กดครับยังไม่กดมั้งครับไม่ได้กด ผมกระทืบมาแล้วมาเลย <laughs> แต่มึงออกจากสภา ที่ทำการไอ้มีตอนไหนกูเอามึงอีกแค่นั้นแหละ จำคำกูไว้
ปล่อยเดินเลยปล่อยเดินเลย
แค่บัตรมึงก็ตัวสั่นแล้ว
สภาพ กูให้มึงออกมาก่อน
พี่ต๊อตติยากเข้าแก๊งเสียไม่ได้ต้องทำไงครับ
จะฆ่าหรือเปล่าว่าไง
เอาเอาดิเอาดิ คือตอนที่จะเข้าการแกงใส่ไม่ได้ต้องมีเงินครับมีเงินเท่านั้น แต่ผมเอาเองก็ได้ครับขอบคุณมากจะไปทำอะไรต่อเนี่ย โดนบิดหรอเขาไม่เข้าเมืองมาเลยหรอ
กระท่อมครับ หลายวันแล้วหลายวันแล้วสิบวันแล้ว
อ๋ออย่างนั้นก็ได้คืนแล้วอย่างนั้นได้คืนแล้วครับ
เจอกันใหม่ครับ
ครับเจอกันครับ มึงออกมายิ่งเจอกูยิ่งไอ้แจ็คเดอะริปปี้ เดี๋ยวกูบอกพวกในแก๊งก่อน มันอยู่ทำการแอดมินไอ้ ไอ้แจ็คอยู่ ที่ทำการแอดมินด่วน เออกูบอกเลยแม่งสวยมึงสวย มึงเจอกูแน่แล้วกูเรียกพวกกูมาแล้วด้วย ไอ้แจ็คเดอะริปปี้ เก่งแต่กันน้องๆเฮียไม่เจอกูไม่เห็นเก่งเป็นไงล่ะเจอกูสอนเชิงมวยไป หวั่น ไม่กล้าเข้าเมือง น้องๆมาเต็มด้วยหันไปดูดิน้องมากี่คนอ่ะ เห็นไหมน่ะ มายังวะ ไอเดลิปปี้ มึงเห็นป้าน้องๆกูมาแล้วน่ะไอเดลิปปี้ มาแล้ว
อันนี้มีอะไรพี่ต๊อด
ไม่ไม่เอาอาวุธอาวุธมันบักมันจะมาแทงพี่มันจะลงมาแทงมันวิ่งมาต่อยมันอาวุธกูหาย สภาพต่อยมึงมีอาวุธเลย
รอรอ
น้อยเดลิปเปอร์มาแล้วว่ะมันจะมาเอาพี่
ไหนไหนมันอยู่ไหนเอาแม่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกับพี่โบ๊ทเสร็จก่อน
พี่สุดสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
มีแต่คนรับทอริโซ่เต็มเลย
รถแรงอะดิรถตัวแรงอะ
แรงจริงไม่เถียง
พี่ต๊อดไปเปลี่ยนหน้ากลับมาเหอะหัวแดงอะ
นึกนึกว่านึกว่าทาโก้เนี่ยนึกว่าทาโก้เนี่ย
ผมขอละ ผมผมขอได้ไหม
ได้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 
พี่ทำให้ผมได้ไหม
ได้ครับ
ผมไม่ชอบอะหน้าเนี้ย
ไปครับ
เรียบร้อยแล้วพี่เปิดเลย
เอารอให้เกียรติก่อนอันนี้มันเป็นที่ทำการนายกมันออกไปตอนไหนเอาแม่งเลย ไอ้ซุดมึงระวังมันไปเอามึงที่แฟมนะ
มาเหอะ
เอาดิ
พี่ต๊อดมาแทงได้เลยเหรอข้างนอกอะเฮ้ยมันหนี
เฮ้ยใครเปิดรถอ่ะ
ใครเปิดรถไว้อะ
พี่ต๊อด
มันเอารถใครไปอ่ะ
ลงรถไม่ได้มาลงรถไม่ได้มาลงรถไม่ได้
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ล็อกไปแล้วผมล็อกไปแล้วรถผม
โอเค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 เอาแม่งดิ เฮ้ยเฮียอยู่กันตั้งเยอะเฮียเอ้ยมึงเปลี่ยนรถดิสี่ประตูมึงมานี่ มึงขับสี่สุลต่านจอดไปเลย
อ่าอ่า
ห่วยเอ้ยไปไหนวะ
ผมจะโดนงัดรถไหมนี่
เอากูไปไงนี่
โรงงานรถอะไรมึงไม่เอารถไปเก็บอ่ะ
มันมันเก็บได้เหรอพี่ตรงเนี้ย
เอามึงไปไกลยักษ์ก็ได้ไป รถมึงมีของ โทษโทษโทษ ห่วยไม่ใช่มันไม่ใช่แก๊งเราเว้ยที่ไม่ได้ล็อกอะมันเป็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่งเว้ยนอกนั้นเราล็อกกันหมดแล้ว เฮียแล้วมันมีอาวุธแล้วด้วยเฮียแม่งซ่ากูว่าเละทำไมมันไม่ซ่าไอ้เฮียมันมีอาวุธแล้วด้วย ไอเดอะลิปปี้มึงเจอกูไอ้เชี่ย เดี๋ยวโดนสองแกงเลยนี่ มันเอาหมดเลยมันไปไหนอะ
มันหายมันหายไปตรงเนี้ย
รถไม่อยู่แล้วด้วย
รถใครอ่ะ
ไม่รู้รถใครไม่รู้ไม่ล็อกอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังปะใช่ปะพี่พี่ไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวมันจะมาหาพี่เองพี่เชื่อผมเถอะ มันยิ่งกว่าตุ๊กตาชักกี้ที่มันแค้นอ่ะ
เขาไม่มีภาพอ่ะดิ
เฮ้ยพี่พี่หลังปะ
ไหน
ให้ผมไปด้วยปะหรือว่าไง
ไหน เดี๋ยวพี่ไปด้วยก็ได้พี่ไปขายยาด้วยดิ
ไปดิไปดิไปดิไปหายาก็ได้
ไปดิไป เดี๋ยวพี่เอารถเก็บก่อน ไอ้เฮียเดลิปปี้
ใครโดนเอารถไปอ่ะ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
ไม่รู้เหมือนกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถใครวะที่ไม่ล็อกอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะอาจจะออกนอกเมืองไปทางเรเบลว่าไปดูไหม
ไม่รู้ละ
ทางขวาเนี่ยผมมีความแบบ
แล้วแต่ได้หมดเลย
ผมตามมันไม่ทันอ่ะรถมันไกลมันแรงอ่ะ
ว่ามันไปเข้า underground แน่นอนเลย มีคนบอก
อันนี้ก็คืออะไรวะ
underground ที่น้าบอกไงใช้เพนได้เหมือนกันไง
เฮ้ยผมต้องซื้อเพนอ่ะเพนซื้อกี่ขวดเดี๋ยว
เพนพี่ก็ไม่มีพี่คือ underground ก็คือแบบว่าเป็นโจรอ่ะสามารถปล้นได้ทุกคนเลย
โอ้โห
เกาะเกาะก็ปล้นได้ เพนก็ปล้นได้ยึดแม่
แล้วมันมียัง
มันไม่ได้ลงมันไม่รู้
อันนั้นก็ โอ้ยถ้ามันรู้อ่ะ
มันรู้เราซวยดิไอ้เหี้ยมันใช้เพนได้
เนี่ย ร้านอากาศอยู่ที่ไหนไปดูวะ
ร้านหน้ากากเหรอ
เชื่อไป
พาพี่ไปขายยาหน่อยดิพาพี่ไปขายยาเถอะเดี๋ยวมันก็มา
แล้วยาอยู่ไหนแล้วยาอยู่ไหน
ยาอยู่ในตัวอยู่ในตัว นี่เองซื้อมาเหรอ
ใช่
สูตรจุนยังไม่มีนะตอนนี้เขาเอาออก
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วอยู่ที่คุณครับ ผมกลัวพี่ชายใหญ่ไม่มีรถให้ผมใช้ไงผมก็เลยต้องซื้อ
เฮ้ยพี่เปาโทรมาเหรอ
เอางี้คันเนี้ยผมซื้อมาเพื่อช่วยพี่โอเคปะ
โอเคครับ อยากให้อยู่ช่วยแล้วอยู่กันตลอดไปเลย
สี่ล้าน อะไรนะ เอาพี่คุยกับไอ้ฟ้าหรือยังพี่จะเอาอย่างนั้นน่ะ
อยู่ เอ้ยสายฟ้ามันจะมาแล้ว มึงรู้จุดขายเงินแดงไหมเนี่ยที่เนี้ย
จุดแข่งเงินแดงพวก เอ็น พี ซี เหรอ
ได้
รู้รู้อยู่
เอาเลย
แต่พี่อยากให้ผมอยู่อะผมไม่ผมไม่ตีแต่ต้องเอาน้องมาอยู่ด้วย
ประเทศเนี้ย กลัว จริงๆบอกบอกเมื่อกี้คนพิมพ์คนดูคนดูมันรู้ไง underground แม่งน่ากลัวจริงๆแก๊งใหญ่ๆยังกลัวใช่เพราะว่ามันรถรถมันยิงไม่ไม่พังเองก็เห็นใช่ไหมล่ะ กันกระสุนยิงมันจะตกรถก็ยิงไม่ได้ยิงแม็กมันก็ยิงไม่ได้นอกจากบัม
ใช่
ไอ้เหี้ยมีเรามีแต่ข้อเสียให้แจ็คหมดเลยนี่หว่าถ้ามันลง underground ถูกป่ะ
ถูก แต่มันก็ต้องใช้คนปริมาณที่มากไงเพราะว่าแก๊งมันอยู่ใต้สะพานเยอะกว่า
ว่าเดี๋ยวมัน ใช่เนี่ยมันมันเข้าคนเดียวก็ได้ไง
อ่ะ
แต่ก็ดีไอ้เหี้ย แต่รถแม่งเกรียนเกินแม่งบัมไม่พังอ่ะสุด ยิงล้อก็ไม่นี่
อ่ะ อันนั้นก็รู้สึกว่ารถจะไอ้นี่มั้ง
พอๆกับ ซี แปด เขาบอก
แล้วก็รถมันเจาะกระสุนต่อไม่ได้แล้วมั้ง
เหี้ยอย่างโกง เฮ้ยเสียงห่อใครวะกูได้ยินเสียง
ฮะ เฮ้ย เสียงผีใครอ่ะ ขบวนตึกมั้งเฮียกูตกใจเลยไอ้สัตว์
ลอง เหี้ย
<laughs>
เอาไปเลยหาขายไปเลยยังไงก็รอดอยู่แล้ว มันเก็บทีเดียว อีกสี่ขวดมันออกทีละสอง
จะมีแถวนี้ตัวสองตัวถ้าจำไม่ผิด
หมดแล้วตรงนี้
หมดแล้วตรงนี้ ริมริมทะเล
มาเลย แจ็คเดอะลิปปี้
อย่างนี้ถ้าถ้าสมมติผมกับสายฟ้ากลับมาก็เต็มระบบเด็
ใช่น้อง
สี่ต
เฮ้ยขวาขวาขวาหลังขวาหลังเห็นปะ
สี่ตัว
ซ้ายเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ายเห็นปะ
เห็นละเห็นละ
ค่อยๆขับตรงนี้มันเกิดไม่ต้องจุด ของกูเยอะด้วยที่มันได้ไปในมูลค่าหลายบาทด้วยกูบอกเลยนะ สี่หมื่นหกหมื่น
แจ็คกี้โดนไล่ออก เจ เอ เค แล้วทำพี่ตี๋ร้องไห้ โอ ซี พี่เปาก็ออกแก๊งแล้วด้วย
พี่ต๊อดผมมีแคปป่ะผมลืมเก็บไปเก็บก่อนปะ
แจ็คกี้โดนไล่ออก เจ เอ เค แล้วทำพี่ตีร้องไห้ โอ ซี พี่เปาก็ออกแก๊งแล้วด้วยใช่หรอ
ฮะ
ไม่รู้นนเด็กมันโดเนทมาไม่รู้จริงไม่จริง
ไม่น่าจริงอ่ะ
อะไรนะน้องว่าว่าไง
เอาแคปไปเก็บดิพี่เอาเงินแดงเก็บหลังรถอ่ะ
เงินแดงพี่เก็บในเออหลังแล้วก็ได้ไม่พี่เอามาทีละสิบเลย
เนี่ยผม ไม่เอาแคปไปเก็บก่อน
มีแค่บอ
พี่เรียกอะไร
เลขสี่ศูนย์หก ใช่เหรอ
ครับ อุ้ย โทษครับโทษครับโทษครับ ถามจริงออกแก๊ง
สะพานพระรามแปดสะพานพระรามแปดก็มีนะลองขับไปดู
ถ้าพี่บอกออกแก๊งอะผมไม่เชื่อว่ะ
อืม ไม่เด็กโดมาบอก
อ๋อ ตรงนี้ก็มีนี่ขายยาจำได้อยู่
ไม่มีช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วตรงนี้คนขายบ่อยขับไปเลยคนขายเยอะช่วงนี้นี่ขวาขวา
นี่ไง
เจ เอ เค จะขายบ้านแต่จริงป่ะไม่รู้แต่จะเป็นคนพูดละครป่ะไม่รู้น่าจะจริงแหละครับแจ็คเขาก็มีความน่าเชื่อถือ
ข้างหน้าอีกตัว
เฮ้ยไม่ออกว่ะ
ตำรวจมา
ไหนไม่มี
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ไปเลย
ข้างข้างหน้าอีกตัว
โอ้ยกูเอาจริงๆป่ะกูไม่รู้ว่าไอ้แจ็คมันจะเข้าเมืองตรงไหนกูดูอยู่ด้วยความหวาดระแวงอะตอนเนี้ย
แจ็คไหนเดอะริปเปอร์
เออ
นั่นพี่ไปตีอะไรกับเขาวะ
ไม่รู้มันจะมาเอง
ได้แล้วได้มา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 แล้ว
เฮ้ยจุดสิบข้างหน้าขวามือขวามือสุด
ฮัลโหลพี่ต๊อดได้มันมาแล้วพี่
ไปขายไปขายไปนึงไปนึงกูขายจุดสิบแป๊บ ไอ้สุดดูให้พี่นะลงเล่นนะ
เออเร็ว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  พี่เอายาถึงสิบเมตรปะเนี่ย
ไม่ถึงเก้าเม็ดขายได้ปะ
ไม่ได้ก็ไม่มันขายได้เม็ดเดียวชิบหายแล้วน่าขายเลย
ใช่หรอขายได้ไม่เดียว
ขึ้นมาเร็ว
โอ้ไม่ได้ you not have ซี บี ดี oil เฮียมันต้องสิบอันนะเฮียเอ้ย
อ้าวเดี๋ยวนี้เราขายจุดสิบดูไว้เขาไม่ตีแล้วใช่ไหม
ตีเขาเจอก็ตี
อ๋อแต่เขาปล้นใช่ไหม
ใช่ครับปล้นเลย เฮียเจ็ดจุดสิบพอดีอ่ะ เสียดายว่ะไอสัตว์ไปเอากระชาย
จุดสิบ จุดสิบต้องต้องพกสิบเอ็ดเมตร
เออฮัลโหลครับอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนโต้
ผมแทงมันตายแล้วมาแลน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 
ไปแลนไปแลนซุดมันอยู่แลนมันอยู่แลนมันอยู่แลน
โอเค ขับรถมันขึ้นเยอะเลยว่ะอยู่นี่
อืม
ผมขับโคตรมันอ่ะ
รถเท่ากันหมดไง นอกจากผมแดง กูจะตีแม่งให้ล่องอ่ะเฮ้ยขวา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 
ขายก่อนโอ้สามตัวเลยเฮียตัวบั๊ก
เฮียเสียได้จุดสิบอ่ะเนาะออกสิบขวดเลยเฮีย
ถ้าพกสิบเอ็ดอันอ่ะออกสิบเม็ดเลย
มันต้องพกสิบเอ็ดกันตัวบั๊กอีกหนึ่งฮะ
ใช่ เขาต้องพกสิบเอ็ดอันเนี่ยตัวตัวมันจะบั๊กแบบเนี้ยสามตัวยืนเรียงเนี้ย
เล่น airdrop ปะตีสอง
เปลืองของพี่ไปก็ไม่ได้เชื่อผม
เล่นไหมไม่เล่นไหมอยากเล่นขำๆอ่ะเอาของตัวเองไง
ก็ได้แต่มันแล้วแต่พี่อ่ะ
อยากเล่นไหมล่ะถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรแต่มันอยู่ tier หนึ่ง ไม่เล่นก็ได้นะ
เทียเทียหนึ่งโอ้โหวันนั้นผมไปกับพี่หมัดอ่ะพวกเราโคตรเยอะยังไม่ได้เลย ไหนๆก็จะเข้าเอ้ยเข้าไปหามันก่อนใช่ปะ
เออ
ตายแล้ว
ไล่เช็คอะ
มาแล้วเนี่ย
ไหนมึงเห่านะมึงเห่าดงงูนะมึงมานี่ดิ
นี่นะ
พี่โปรยาสลบได้นะโปรยาสลบ
ไอ้แจ็ค
เอาเอาไปโปะยาสูบในเรเบลอะพี่
ได้นะ
<laughs> พี่ตอนพี่เจ็บเจ็บรถได้แล้ว
พี่ตอนรู้ป่ะตอนผมไปเจอมันมันขับรถอะไรมันขับรถ
ยังไม่ได้
ไม่มีตอรี่ไงโอ้
อีแก่อะพี่
อุ้มไป
ขับรถอีแก่
สภาพ
ไกลๆไป
ขับรถอีแก่พังๆอะ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่มึงจะกระทืบน้องพวกกูไอ้เปียกเคลียร์ดิ
ของเล่นจัดอะ
ไม่แค่เอาง่ายอ่ะ
อุ้ยมันใส่สเก็ตบอร์ดด้วยนะเนี่ย
ชีวิต
น้ำ
ตรงรองเท้า
มันอ่ะ
โยนน้ำพี่ตอนไปพี่ตอนโยน
มันอะ
ชีวิตชีชีวิตมัน
น้ำ
ไม่โยนไม่โยนไม่โยนไม่
เอาไปไป
มัน
โยน
พี่เอา
ไม่เท่าปืน
เสียละ
ไปคุมถุงเอา
ผมเลยอ่ะ
เสียละ
ไปคุมถุงดีกว่า เอาไปคุม
ไปคุมถูกโอกาสพี่ทรมานมันไหม
โปยาลบอะพี่เอาไปโปยา
หืม
มันชอบแทงอ่ะ
ลบอะให้มันเสียเวลา
มึงชุบแล้วก็ไปแทงมันดิ
เปลืองเปลืองที่ชุบอีกอะ
เปลือง
เออ
ปล่อยปล่อยมัน
ไปห่อไปเลเบลไปเลเบล
เดี๋ยวมา
<laughs> โดนน้องๆกระทืบ
เก็บก่อนไหม
ไอ้แจ็คมึงน่าสงสารจังวะมึงโดนเด็กถอนงอกเนี่ย มึงไหวกันน้องๆกูไหมเนี่ย ไอ้แจ็คโดนอีกแล้วอยากไปดูมันวะไปปะ
ไปดิเอ้ยไหน
ไปไงอ่ะ
เบลเก่าเลยเบลเก่า
โซบะโซบะโซบะ
ไปเลเวลเก้า
เลเวลเก่าเลเวลเก่ามันที่ไหนวะสอบ
อย่าอย่าลากนะบอกน้องอย่าลากนะห่อมันเฉยๆไม่ต้องลากนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนตำรวจสุดโดนที่สามหมื่นไม่คุ้มหรอกเล่นกับมัน
รถหมอไปแล้วไปว่ามันกดเคส โคตรแรงอะคันเนี้ยพี่
ออโต้เอ็กดีขนุนงบอกเลยไม่ไหวกับ เอ็ม ดี ยู สิบเจ็ดหรอก แจ็คเอ้ยแจ็ค จริงๆอ่ะมึงมาขอโทษพวกกูแล้วก็จบศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้หรอกน้องเอ้ยแจ็คกี้ ไม่ใช่แจ็คกี้ดิแจ็คเดอะลิปปี้